สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุขคนเมื่อนี้ก็พอยายนิวเหมือนเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยโพสต์แบบนี้ โจทย์สำคัญของหมอลำคือ FC แห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้อง โจทย์สำคัญของการเป็นหมอลำเรื่องคือจะต้องทำอย่างไรให้ผู้ชมอยู่เฝ้าจนถึงสว่าง มาตรฐานตรงนี้หมอลำใจเกินร้อยจะเน้นย้ำอยู่เสมอหนึ่งต้องจบเรื่องสองต้องเอาคนอยู่ และเช้านี้ที่เบญจลักษ์พี่น้องก็เฝ้าชมจนถึงเช้าเหมือนดังทุกๆปีที่มาแสดงปีหน้าทำสัญญาต่อพบกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ว้าว สุดยอดมากพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง สุดยอดคักอีหลีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องจ้า FC เพิ่นก็รอเบิ่งจนเบิ่งจนสอดแจ้งอยู่กับหมอลำพี่น้องบอสบอยแล้วก็ถ่ายรูปกับอัน FC ตอนเช้าพี่น้องจ้าคนหลายหลายพี่น้องหลวงพ่อทำสัญญาต่อ ให้กลับมาแสดงอีกเป็นครั้งที่แปดครับว้าวสุดยอดมากพี่น้องหลวงพ่อเราทำสัญญาต่อ ให้กลับมาแสดงอีกเป็นครั้งที่แปดสุดยอดมากค่ะเฮงปังๆนะคะ สุดยอดมากค่ะบอสบอยยี่สิบหกนี้ต้องไปนอนฟังลำจนสอดแจ้งสารพี่น้องจาก FC ก็แบบสุดยอดมากจริงๆขอให้ไปแสดงที่ไหนให้เจ้าภาพจ้างต่อไปทุกๆปีนะคะ ใจเกินร้อยสุดยอดมากจริงๆค่ะ สุดยอดค่ะเฮงปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ พี่น้อง FC สุดปลื้มใจกับใจเกินร้อยจริงๆค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ แม่นเนาะพี่น้องจ้าสุดยอดดีใจกับหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง FC เยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง บอสบอยศิริชัยกระสอแอนอรดีสุดยอดมากจริงๆ คุณภาพการันตี คนจ้างก็อยากจ้างอีกปังๆค่ะแม่นพี่น้องจ้าคุณภาพจริงๆ คนจ้างก็อยากจ้างต่อคนจ้างต่อตลอดเลยพี่น้องเก่งที่สุดเลย คุณภาพทำให้ปังแบบยาวนานค่ะ แจกรางวัลส่งท้ายให้ผู้ชม ถือเป็นการคืนสมนาคุณให้กับเจ้าภาพด้วย แค่คิดเล่นๆไปนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นกระแซวเล่นไปเด้อพี่น้องอย่าชมได้แล้วชมดี สุดยอดมากจริงๆ ปังๆใจเกินร้อยแบบสุดยอดมากจริงๆค่ะ ของเขาดีจริงๆ จะคุ้มค่าการรอคอยใจเกินร้อยเป็นหมอลำที่ครบองค์ประกอบทุกภาคส่วนของคำว่า หมอลำหมู่สุดยอดมากจริงๆค่ะ สาธุนำเด้อจ้า พี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นกระจ้างงานปีหน้าหลวงพ่อปังคักปังไม่ไหวแล้ว สุดยอดจริงๆค่ะบอสบอยเราก็มาพูดเอารูปมันทำสัญญากับหลวงพ่อเนาะพี่น้องไผไปเบิ่งหน้าห้านละสายตาไม่ได้เลยเพราะแม่นโดนสะกดจิตหรือคือเลิศอีหลีค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นว่า ไปเบิ่งหน้าห้านคือละสายตาบ่ได้เลยเหมือนโดนสะกดจิตคือสุดยอดมากจริงๆ พี่น้องจ้าว้าวสุดยอดจริงๆค่ะใจเกินร้อย เฮงเฮงปังปังรวยๆจ้าแม่นพี่น้องจ๋าก็ขอให้บอสบอยซอแอนหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคน พร้อมทั้งทีมงานอรดีแบนด์เฮงเฮงปังปังรวยๆเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงเฮงปังปังตลอดไปค่ะ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย